สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Joy of Farming กันนะครับ โดยวันนี้เราจะมาเล่นด่านที่ 17 กันนะครับ เดี๋ยวเคขอทำการอัปเกรดโรงข้าว เอ้านี่มันโรงใหม่นี่หว่า มันคืออะไรวะ Deep Frying Pan อ๋อ เปลี่ยนมาฝรั่ง เอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนในเขาเรียกอะไรแล้ววะ ไอ้ potato ไหม เป็นเฟรนช์ฟรายไหม รอไปพันกว่าแต้มเลย โอเค แล้วก็เลโก้ โดยภารกิจในวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการขายดอกทานตะวัน 5 อันนี้คือน้ำมันใช่ไหม เคไม่ได้ไปเล่นเกมนี้นานมากเลย เคขอโทษจริงๆนะ น้ำมัน 4 แล้วก็โปเตโต้ 5 แล้วก็ตัวของเฟรนช์ฟราย 1 แล้วก็ต้องหาตังค์ให้ได้ 1,500 ด้วย โห ลูกค้านี่เคไม่ได้เห็นนานมากเลย อันนี้นี่คนขี้นอน อันนี้กอบลิน อันนี้ลูกเจ้าเมืองวะวะ ที่จำไม่ได้ละ อันนี้เจ้าเมือง เดี๋ยวนะ อันนี้ก่อน เคเน้นขายทานตะวันไปแล้วกันนะ น่าจะง่าย เดี๋ยวเคต้องหาตังค์มาบันไดด้วย บันไดใช้ 400 กว่าบาทเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้จะได้แล้ว เดี๋ยว ให้มันขายก่อน
Okay.
โจรมาทีละ2เวฟเลยทุกคน <coughs> เอาไปก่อนนะ คิดรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีมากเลย เราต้องหา 1,500 ส่วนอันนี้ก็คือหาพนักงาน อ๋อ เดี๋ยวเคต้องปลูกโปเตโต้ จัดไป
Okay. Hmm.
5เหรอ โอเค ไม่ต้องอัพเลย
Okay.
เป็นไฟล์ 1,500 เลยอะเครื่องสร้างเงินเวอร์มาก น่าต้องเก็บตังค์ให้ได้ก่อน นี่เดี๋ยวเป็นเจ้าเมือง โอเคดอกทานตะวันตอนนี้ขายได้แล้ว เหลือแต่น้ำมัน น้ำมันทานตะวัน
Hmm. Okay.
หวานเจี๊ยบ เอ้ยพันน่าจะพันน่าจะได้2รายการแล้ว เอ้าดอกทานตะวันไม่ได้ปลูกไว้เลย อ๋อปลูกไว้แล้ว ตอนนี้ดอกทานตะวันปลูกเกินไปละ ตอนนี้ 1,500 แล้วโอเคสวยสร้างในนี้300โอ้ นี่ต้องเป็นแฟรี่ด้วยเหรอวะคนทำเว็บไซต์โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยโจรโจร ลอยนวลนานจังวะ โหเฟรนช์ฟราย300กว่าบาท พี่เห็นแล้วท้อ โจรก็เยอะด้วยนะ ไอ้น้ำมันก่อนเลย
Okay.
เดี๋ยวนี้อัพสต็อก500กว่าบาทเลยอ่ะ ต้องใช้อะไรอ่ะ
Okay.
ทำเฟรนช์ฟรายต้องใช้อะไรอ่ะ
<sighs>
อ๋อ potato นี่หว่าเออ โอเคต้องใช้ potato กับน้ำมันด้วยเหรอ โอ้ตึงตึง
Okay. Okay. Hmm.
<sighs>
เราดูได้ไหมว่าสูตรใช้อะไรบ้างเนี่ย อ๋อนี่ไงใช้น้ำมันกับตัวโปเตโต้ ไม่ได้เรียกอะไรวะไอ้นี่คือ ถุงเลถุงเลเออที่เรียกเล ต้องใช้เลกับน้ำมัน
Okay.
เดี๋ยวไอ้นี่คือขายไปก่อน ถุงเลขาดหนึ่งขายไปก่อน แล้วก็อันนี้ผลิตรอไว้เลยมันก็รอ
Okay. Okay.
โอ้เคไม่ได้ถ้วยทองเสียใจจังเลยทุกคน ไม่ได้มาเล่นหลายวัน จะเรียกว่าหลายวันหลายเดือนได้ไหม <laughs> คือแบบช่วงที่เคแบบมาอัดคลิป ของเกม The Joy of Farming ด่านที่ 17 นี้ได้เนี่ยก็คือเคใช้เวลาไปเดือนหนึ่งเลยอะคือแบบว่ามัวไอ้นี้อยู่ คือแบบว่าอยู่ในช่วงแบบเรียนต่อระดับป.ตรีอะครับ นั่งทำวิจัยอะไรประมาณนี้ เพิ่งจะเขียนโครงการมายังไม่เสร็จเลย แต่ทำวิจัยเสร็จแล้ว แล้วแบบอยากจะรีแลกซ์มากคือมันไม่ไหวจริงๆ ก็เลยแบบมานี้แทน โอเคตอนนี้คือชิวๆละ ภารกิจเสร็จหมดละ เดี๋ยวรอแฟรี่เขาทำเป็นไฟล์เสร็จ ไอเนี้ยคือแบบว่าเมื่อก่อนอะคีเคยเล่นถึงแค่ประมาณด่าน10อะตอนนี้ก็คือมันจะเป็นแบบด่านใหม่ในชีวิตคีเลยเว้ยคีไม่เคยเล่นมาก่อน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เคนะด้วยนะครับ มีเงินเยอะแต่ว่ามันไอ้นี้ไม่ได้ ยังอัพอะไรดีอีกบ้าง เฮ้ยไฟฟ้ามาแล้วไฟฟ้ามาแล้ว เงินเยอะมากจนแบบว่าอัพซูริซูร่ายแล้วทุกคน ทุกคนคิดไง เดี๋ยวแฟรี่นี่เฮจำไว้ โห ไม่ได้กลับมาเล่นเดือนเดียวฝีมือคีไม่แน่ใจว่าด่านมันยากขึ้นหรือคีกากลงนะทุกคน <laughs> อยากร้องไห้ว่ะ คือแบบรู้สึกฟอร์มตัวเองตกมากๆเลย จริงๆนะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เคนะด้วยนะครับ ยังไงก็เคนะขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย